ไหมจะได้ไหม
แพทได้มุยแพทได้มุยและ
จะได้ไหมเพื่อนบอกปล่อยเลยเฮ้ย
ไม่น่ามีปัญหาและปาดไปแล้วครับลิวทีโอ้โห
เฮ้ย ได้ไหม ไม่ได้ครับมัน cancel body โอ้โห1 นาที 13 วิสุดท้ายครับและเรียบร้อยแล้วคุณแจ็คกี้
ครับ ไม่ทันแล้ว
เรียบร้อยเลยครับและผมต้องขอแสดงความยินดีล่วงหน้าให้กับทางฝั่งพฤษภาเลยครับผมที่ผ่านเข้ารอบไปครับ
ครับ ตบมือให้เลยฮะ โอ้โห
รอบต่อไปครับรอบ 6ทีมสุดท้ายครับผม
เก่งจริงๆฮะ และ เสียแสดงความเสียใจกับนครบาลอย่างเป็นทางการนะครับไปอยู่สายล่างฮะ
ครับผมแต่ถูก ใช่ครับผมไปชิงเงินรางวัล 30,000 บาทนะครับผม
30,000 บาทครับยังมีฮะ30,000บาทยังมีครับ
ยังมีฮะยังมีฮะ
30,000ก็แบ่งกันในทีมได้ครับสักพันสองพัน
ใช่ครับผม โอ้เยอะนะฮะ30,000เนี่ยถือว่าเยอะนะฮะ
ใช่ครับสปอนเซอร์ของเราเป็นใครบ้างครับ
โอ้โหสปอนเซอร์ยังไม่จบครับคุณแจ็คกี้ตอนนี้ยังไม่จบครับเผื่อนครบาลเขาอยากจะนึกคึกครับและใช้บัคเก็บธงครับได้ทั้งหมด
ยังฮะโอเคฮะ ไม่มีครับไม่มีทางครับ
9 ล้านธง
ไม่มีทางครับไม่มีทางฮะ
9 ล้านต่อ 16อ๋อไม่มีนะฮะเอาเดี๋ยวดีแต่ยิงกระสุนหมดกับคุณ
ครับ
ยิงกิ๊กกิ๊กกิ๊กเลยฮะ
เก๊ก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 
ลืมดูครับ
วัดเลือดวัดหนองเมา
เรียบร้อยฮะตีกันเองไปแล้วครับ
ลิวทีไม่สนหน้าอินดาผมขอบุกเต็มตัว
พัดบอกไม่สนแล้ว เรียบร้อยแล้วโอ้โห
และเรียบร้อยครับยินดีกับทางพฤษภาครับเข้ารอบไป เป็น
และผู้ชนะได้แก่ที่ พฤษ
สะ
ภา
ยินดีด้วยครับผมยินดีด้วยฮะ
บอกเลยของจริง ไม่ต้องทำมองของบอกพวกกูพร้อมยิงเพื่อนฝูงพี่น้องกันหมดในPHA ให้พวกมึงยอมแต่ยกไม่เงินมีเฮ บอกเลยของจริง ไม่ต้องทำมองของบอกพวกกูพร้อมยิง